ไปไหนโบราณกว่าปะเนี่ย
ไป
ไปถ่ายละคร
ไปเที่ยวพอ
ก็ได้ไปเที่ยวก็ได้
ไปถ่ายหนังสั้นเนี่ยเขาให้หนูไปถ่ายหนัง
ละครสั้น
หนังสั้นอย่าพูดละครพูดละครแล้วโบราณ
ตัวประกอบ
เชิญมึงเบรกแต่เมื่อกี้นะเว้ย
อะไรสัก
หน้ากูจะพุ่งมาทางทันที
หนูชื่อดาว
ไกลมากอ่ะ
เออดาวก็ได้
ไม่เอาไม่เอา
เมียถาม
เอาไป
ทางมันตะกุ่มตะกังมากเลย
ทางขู่ขะเลอะ
บอกว่าไปยืมเครื่องบินเน้นคำ
บรรยากาศธรรมชาติมาก
ป่านนี้ถึงนานแล้วนะ
เดี๋ยวก็จะถึง
โอ้ยมึงจะอายไกลขนาดนั้น
เมียถามหนูหนูจะบอก
อยากเก็บมังคุด
ชื่อจริงชื่อลุงพี่วาชื่อเล่นชื่อดวงดาวเรียก
เอิ้นดาวก็ได้
เอิ้นดาวก็ได้ พอละไม่อยาก
พอแล้วพอแล้วเอาไว้ถ่ายตอนเดิน
เป็นคนที่
กล่องหัวก็ดูทางนะคะฝนตกฝนตกแม่งไม่ถ่าย
รถติดพวกเราเยอะๆหลังไม่ช่วยอ่ะกูสลบรออ่ะกูขอบอก
โอ้ยเห็นทางแล้วแม่เอ้ยแม่เอ้ย
โอ้ยกูมอไซค์มีกูจำแหละ
ก็ดูการทุ่มทุนสร้างของเรา
มันลำบากตรงไหนวะเนี่ย
ลำบากตรงไหน
มันลำบากตรงไหนเนี่ยมันไม่ได้ลำบาก
ไม่ไม่ถ่ายในป่า
มันก็ไม่ได้ลำบากเท่าไหร่หรอก
เดินขึ้นเขาอะไร
รถไปแล้วขนาดขึ้นเขาพระบาททำไมไม่เหนื่อยอ่ะ
เตอร์เคยดูเปล่า
ใช่ขึ้นได้เลย
ทำแบบนั้นเลยร้อน
เปล่าขึ้นเขาพระบาทให้เขาพ่วง
กันอยู่ พอดี
ใคร
ไปตามไอ้กบปี
ไม่สองรู้จักบ้านมันเหรอ
ทางรถเข้าไม่ได้นะคะ
เหรอรถเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ก็เนี่ยก็พิมพ์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับเขาก่อนแป๊บนึง ได้ไหม
ไปหาไอ้กบที่บ้านถ้าเกิดไอ้กบมันไม่อยู่อ่ะไปบ้านประจรอ่ะไอ้กบบอกมันจะมารับบ้านประจรอ่ะ
จอไหน
ประจรอ่ะ
มั่วไกลไปเปล่า
เออมันบอก
ไกลเลย
แล้วมีฉากไหนที่ไม่ต้องมีไอ้กบอ่ะ
เกือบทุกฉากมีกบหมดแหละ
มีฉากตอนไอ้กบตายไปแล้วค่ะ
เออฉากที่กบตายไปแล้วอะถ่ายฉากนั้นก่อน มันก็
ฉากที่ว่า
แล้วใครจะไปตามไอ้กบก็ไป
ตาม
ปัญหาไปอยู่ที่กบแล้วครับตอนนี้
กูนึกว่าโดนชวนอยู่ในรถเธอโทรศัพท์หามันคุยกัน
มันไม่มีโทรศัพท์
มันไม่ใช่โทรศัพท์
ไม่ได้ ดูที่บ้านเนี่ย
โอเคค่ะไปดูที่บ้าน
ดาวอีก พ่อไปหาดาวแล้วก็ ดาวกลับมาว่าพ่อ
ใครจับภาพ
กลับมาจากโรงเรียนแล้วว่าพ่อเลย
เก็บ
เพราะว่า
เก็บเนี่ยเก็บเบื้องหลังอ่ะ
ว่ามันนานไปเดี๋ยวมันจะ
ขับรถโคตรไกลอ่ะ
ไอ้กบ
เออไม่ทำอะไรถือ
ได้ที่นักเรียนกระดาษ
รองเท้าแบบนี้
เออเปลี่ยนน้อง
ถอดก็ได้ใส่
หลังว่าไม่ต้องใส่เสื้อผ้า
ไม่ต้องใส่รองเท้า มดกัดแพ้มด
ไม่ต้องใส่รองเท้า
ครับผม
แหมหน้าตาแพ้มดเขาอ่ะ
เลยเราเอาฉากเดียวเสร็จป้ากลับบ้าน
เอา take เดียวจบอ่ะ
เช็คเดียวพอ
ถ้ามืออาชีพอ่ะถ้ามือทำแบบมืออาชีพมันก็ take เดียวแต่ถ้ามันเกิดว่ามือ
รางวัลออสการ์ปีนี้
ออนไก่อะ
อ้าวพร้อมยัง
ใส่กระดุมหน่อยเอาถอดรองเท้า
ไหนได้ก็คนนี้เหรอ
ไอ้กล้องขามางี้ขามางี้
ขาตั้งกล้องขา
Action
ฮัลโหลโลก
พ่อนานๆเขาไม่เปลี่ยนค่าเงินของมาตรฐาน8,000พ่อต้องทำให้หนูวันนี้เลยนะไม่งั้นเขาจะให้หนูออกแล้ว
ได้ลูกเดี๋ยวพ่อจะยืมเงินเท่าแก่ไปให้เดี๋ยวพ่อจะไปให้เช้านี้เลยนะ ได้ลูก
ลูกสองคนใช่ไหมคะ ถ้าคุณพี่อยู่กับลูกแค่สองคน คุณพี่ลองนึกถึงดีๆนะคะ ถ้าคุณพี่ทำประกันอนาคตของลูกเขาก็จะดีขึ้น เพราะเมื่อคุณพี่เป็นอะไรไป เงินส่วนนี้ก็จะเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกนะคะ
ซีน 1 take 1 Action
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ คุณพี่จะสร้างหลักประกันให้กับลูกไหมคะ ลอง แล้วตอนนี้คุณพี่อยู่กับใครคะ
อยู่กับลูกครับ
อยู่กับลูกคนเดียวใช่ไหมคะ คุณพี่ลองนึกดีๆนะคะ ถ้าคุณพี่อยู่กับลูกแค่คนเดียว ถ้าคุณพี่เป็นอะไรไป ความหวังและอนาคตของลูกจะเป็นอย่างไร เขาอาจจะลำบาก หรืออาจจะไม่มีที่
เออไม่ต้อง
แล้วเดี๋ยวลอยลงคลอง
เดี๋ยวมัน นี่มันไม่ใช่แล้วเก่งนึงเขาบอก
แล้วแต่มันจะเอาหรือเปล่า
มันแลเหมือนจะไปประชุมที่ไหน
เดี๋ยวประธาน
ไปประชุมที่อบต
เป็นประธานแล้วไง
ที่เท่าไหร่
เป็นผู้ใหญ่วันแรก
อะไรจาน
เอาหมดหรือยัง
ยิงขาลอยเลย
มีป่ะที่มีชื่อคนนะ ใช่ที่มีชื่อด้านหลัง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
จะได้ตายจริง
โอ้มาเดินในป่า
กลัวมันติดลม
ลำบากมากเลย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ปกติไม่เคยเดินแบบนี้เคยเดินแต่อยู่บนคันนา กูสลบรออ่ะกูขอบอก
โอ้ยเห็นทางแล้ว แม่เอ้ย
แม่เอ้ยโอ้ยกลัวมอไซค์มีกูจำแหละก็ดูการทุ่มทุนสร้างของเรา
มันลำบากตรงไหนวะเนี่ย
ฮะ
มันลำบากตรงไหนเนี่ย มันไม่ได้ลำบากมากเลย
มันก็ไม่ได้ลำบากเท่าไหร่หรอก
เดินขึ้นเขาอะไร
รถไปแล้วพ่อน้ำ
ไปตั้งนานแล้ว เดินอ่ะระวังตกกี่คนนะจ๊ะ
โอ้ยเหมือนตะแคงเลย
โอ้ยเออเดาก็ได้ ไม่ไกลเลยอ่ะ เห็นรถแบบ
ไม่ไกลเลย ไม่เหนื่อยด้วย แต่บอก
ดูทาง
บอกกันเหมือนกันไหม ไม่หรอกมันแตกต่างกัน บอกเพราะใช้กับหมา
หรอ
อาจารย์คะอันนี้ใส่ชุดนักเรียนก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็เนี่ยชุด
อันไหน
เพราะว่าอันเนี้ยกับพอพ่อไปหาดาวอุ้ยพอพ่อไปหาดาวแล้วก็ ดาวกลับมาว่าพ่อ
ใครจับภาพ
กลับมาจากโรงเรียนแล้วว่าพ่อเลยเก็บเพราะว่า
เก็บเนี่ยเก็บเบื้องหลัง
มันใช้เขาฟิตมาอย่างนี้หน่อย
สามรอบแล้วเนี่ยมา
คือเขาบอกอ้าวซุยเขาเปิดน้ำเต็มหน้า
มังคุดทุกทางมันจะสูงจริงอะนะ
มันจะมีสายเลือด เออ ไม่ต้องรู้
เอ้ยเอาขาตั้งไว้ตั้งรถกูไม่ได้เอาออกรถกูยางแบน
ขาตั้งไม่ได้
ไม่จริงอ่ะ
มุก
รีบมาแต่ที่หาน่ะมาข้างนึงมาตอน6 โมงมาข้าง7 โมงแล้วพี่กลับไปรอบ่ายพิมพ์ปากทางปองเซน ก็มานี่อีก มาข้างที่3เนี่ยมาตอน7:30แล้วนอนลาวนอนที่บ้านยาย
นอนลาว
นอนยาว
นอนลาว
แล้วก็มาอีกทีก็9:30เนี่ยตอนนี้
นอนลาว
อ่ะดูทำสวน
หรูหราป่ะ
ก็ถอดข้างนอกออกดิ
ถามว่าตัวนี้มันหรูหราป่ะ
ได้
แต่เกงยีนน่ะสิ
กินเอาตัวนี้ใส่ครับเอา
ถ้ามึงถอดมันก็จบละ
ไม่
แล้วบอกให้ที่แรกบอกเดี๋ยวให้เขาพามาเพราะว่ามาถึงบ้านเขาไม่รู้ใครเป็นใครเลยเจ้าของบ้าน
อยากกิน
เลยอ่ะ
ยัง ทำงานก่อนทำงานก่อน
เอา
สามตะกร้าก่อนสามตะกร้า
โคตรแดง
ดี พาเด็กเข้ามาถ่ายหนังสั้นเขาจะส่งแข่งหน่อยก็หาว่าเป็นทำเลว่าแข่งง้อแข่งหน่อยเพราะว่าใน แข่งไงวะ
เฮ้ยทำไมขโมยเงาะ
ไม่ได้ขโมยเขาให้กิน
ในหนังยังมีคนงานสวนคนไหนนี่เป็นคนงานสวน
เป็นตัวผ่านแล้ว
โอ้ยครบเดี๋ยวไอ้นี่ย้อน
มันเกี่ยวปากตรงเนี่ย
เดี๋ยวให้มัน
ไอ้เป๋าไอ้เป๋า
มีงานกิน
อะไรอย่างเงี้ย
บ่ามองให้มอง
ไปใกล้ๆเลยไปใกล้
ไม่บุ
ไปถือ
แมวไว้นะ
ผมเป็นตัวถ่าย
เนี่ยถ่าย
กบลองพูดดิ
ไม้ไผ่ไม้ไผ่
ผมต้องพูดดิ
เช็คเช็ค 1 2 3 4 5
กล้องเนี้ยไม่
ไอ้
ตรงเนี้ยสบายมาก
หูฟังแล้วจะได้ยินไหม โอเค
เอาแม่นะโอเคแม่ยืนดีกว่าแม่
แล้วก็ลุกไปไหว้เขาแล้วก็ขอตังค์เขา
ประมาณ
ทำหน้าแบบขอยืมตังค์หน่อย
ยืมตังค์
น่ายืมตังค์นายไงใช้ได้ป่ะ
ดีใจเลย
ไม่ได้ เหนียวไม่รู้
ตัวคนไม่ต้องตกลงมานะ
เดี๋ยวกล้องเขาตั้งไหน
เอาตัวเดียวพอเอากล้องตัวใหญ่ตัวเดียวพอตัวไปเตรียมนู้นเลยป่ะ
ได้สายครับ
ตั้งตัวอาจารย์เลย
ใช่จะมุดไปมุดไปมุดเลยไปตรงบ้านเลย
เดี๋ยวกบขึ้นตรงไหนอ่ะ
เอาตัวอื่นทุกตัวไปรอตรงนู้นเลยป่ะตรงนี้แป๊บเดียว
ไม่ลง
เฮ้ยย่าเหมือนเราเจอเพื่อน
ข้างบ้านนะข้างบ้านน่ะ
ซาไก
ทางนี้ทางนู้นทางนี้ทางนั้น
ซาไก
ใช่ตุ่นปะ เหรอ
เอา
จะไม่ได้
เอากิ่งนู้นดีกว่ามั้งกิ่งนู้นเห็นไหม
เห็นอ่ะเห็นคน
หน้ากิ่งที่ตุ่นนั่งอ่ะ
แล้วกิ่งเนี้ยกิ่งหน้าเนี่ย
เนี่ยกิ่งข้าง มันสูงไปไหมอาจารย์
กิ่งหน้าเนี้ย
เอากิ่งที่มัน เงาะหน่อย
บอกให้หน่อย
ปลายอย่างนี้ก็
โอ้ยหนัก
โอ้ย
พลอย
นี่เสียไหม เอาแค่นี้ก็พอเนี่ย
ผมจะเปลี่ยนเอาเสื้อออกตัวอะไร เปลี่ยนชุดก็ได้มันคนละทางแล้ว แล้วมันจะแกท่าทางมันจะ
กบเอาเสื้อออกเลยเอาเสื้อใส่เสื้อยืดพอ
เมื่อกี้ปีนต้นเงาะ
กบใส่เสื้อยืดพอ
อันนี้คือคนละวันละ
ใส่เสื้อยืดข้างในพอ
โอ้ยคนขายประกันนุ้ย
วันอันนี้อยู่บ้านสบายๆอะไรประมาณเนี้ย
เสียงประมาณไหนแกบอกเขาพ่อทำไรอ่ะ
อันนี้อยู่บ้านสบาย
ด้านหน้ามันมืดหน่อยนะ
ไปเปิดได้บอกว่า
เปิดไฟก่อน
อย่าทำเลยพ่อ ถ้าพ่ออยากให้หนูมีอะไรเหมือนคนอื่นเขาอ่ะสู้
ไฟไม่สีอะไรอ่ะ
วิเอาให้หนูจะดีกว่า
เสียบปลั๊กมาเสียบ
เอาไปไหนเอ้า
เราใส่เปล่าไฟหน้ามันไปแล้ว
อันนี้ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ ขึ้นแล้วขึ้นมา
แล้วฉากผมต้อง
จะเปิดไฟใช่ไหม
เออไฟ
เราดูสว่างแล้วมันมา
ใช่เดี๋ยวเขาเดินเข้ามาหาเธอ
มืดมืด
ผมนั่งอยู่เฉยตรงนี้เลยนะครับ
โอ้ยคนขายประกันจะทำหน้าที่หนักอ่านบทยาว
ไอ้
สองคนมันยิงหลัก
เอาไอ้นี่นั่งนี้ดีกว่าว่าคนขายประกันอยู่นู้นจะได้บังรองเท้ามัน
ใช่ผมนั่งตรงนี้
ครบนั่งนี้
นั่งเนี่ยเดี๋ยวมายังไงราคาไหม
ได้สอนเช็คไอ้ background อะไรมันโอเคมันดีมันใช้ได้ไม่ได้
สอน
สองตัวเลย
แล้ว
ผมนั่งเรียบร้อยดิคุยกับประกันน่ะ
จับสิ
ยังไม่ประกันยัง
ไม่ได้ยินใช่ไหม
ยัง
โหยประกัน
น่าจะมีพวกกระติกน้ำเย็นวางบนโต๊ะ
น้ำหน่อยไหม
ถอยมาหน่อย
น้ำขันก็ได้น้ำขัน
จุดภาพ
กมลทิพย์
ภาพพอนั่งนี้
กมลทิพย์เดี๋ยวหนู
นั่งคุยกันประมาณนี้
ผมต้องมีอ่านหนัง
ใส่ลมกว่านี้หน่อยนี่
โอเค
โมโหโมโห
เอาอย่างสุ่มใส่หัวก็ได้
เยอะไปเยอะไปอย่างนั้นเดี๋ยวต้องคัดออกมา
ลูกเขา
ไปไป
เอาพอประมาณ
เป็นหลุมมัน
ทำไมอ่ะพ่อ จะแต่งตัวให้ดีกว่านี้ไม่ได้หรอ หนูอายเพื่อนนะรู้ไหมเพื่อนมันหัวเเราะเยาะหนูมากแค่ไหนอ่ะ ถ้าพ่อจะทำให้หนูอายแบบเนี้ยทีหลังไม่ต้องไปดีนะ
กบมองหน่อยเจนดิ
เออก็ยังซ้อมอยู่ไง
ก็หมายถึง
รู้แล้วแต่บทมันตรง
แต่เดี๋ยว
เหลือฉากขอตังค์แล้วก็
อะไร
อุบัติเหตุห้างโกรธ
เออเรื่อง
เฮ้ยเชฟเดีย
เรื่องมึง
ตั้งกีตาร์
นั่นก็เหลือแค่สองเองค่ะ
แล้วก็ฉากไอ้นี่ด้วยฉากวง
เฮ้ย
นึกคิดก็นิดนึงก็อยู่ตรงไหนแล้วแต่อาจจะนั่งมือลอยตรงนี้แหละ
แล้วก็พูด
กล้องอยู่ก็นั่งมือลอย
แล้วเดี๋ยว
พูดยังไม่พูดอ่ะเพราะเขาจะไปอัด
มือลอยประมาณนี้ก็ได้เนาะ
มีฉากที่นางเอกมีฉากที่พูดนะแล้ว
มีนางเอกเลยเหรอ
ท้ายเลยอ่ะทีมที่10อ่ะ
เรื่องนี้มีนางเอกเลยเหรอ
เออคำบรรยายไว้
มีอะไรอะคะไอ้มีอะไรเหรอคะ พ่อหนูตายแล้วนะจะมาหลอกอะไรขายนะจะมาหลอกขายประกันให้พ่ออะไรเนี่ยโอ๊ยอ่านบทแล้วงงนะไม่ต้องมาหลอกอ๋อนะไม่ต้องมาหลอกขายประกันให้พ่อแล้วนะ
น้าไม่ได้มาขายประกันหรอกจ้ะแต่น้านำเงินสินไหม ที่คุณสมชายพ่อของหนูทำไว้ให้น่ะ ช่วยเซ็นชื่อรับไปด้วยนะ
ชุมนุมสาว
นุ่มฮะ
ไอ้ตัวนี้เหมียวตัวนี้ถ่ายไปยังไหน
พ่อหนูจะเข้าดนตรีเฮ้ยพ่อหนูจะเข้า
ที่สวนน่ะนี่ยัง
พ่อหนูจะเข้าชุมนุมดนตรี
เอาเสื้อตัวนี้
ก็ยังไม่ถ่าย
พ่อมึงไม่ฟังกูเลยอ่ะ
เจไอ้เจมเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อกัน
พ่อหนูจะเข้าชุมนุมดนตรีสากล พรุ่งนี้พ่อตังค์ให้หนูด้วยนะ8,000หนูจะเอาไปซื้อกีตาร์
เรื่องมึง
พ่อไม่เคยคิดถึงใจหนูเลยไอ้สากยามันอยากได้อะไรพ่อมันก็ซื้อให้หนูไม่น่าเลยเป็นลูกพ่อเลย
มารับดู รับดู
เก็บนี่เก็บ
รับดู แล้วก็ทำท่าคุณคิด อะไรเกาหัวเนี่ยเกาหัวได้เนาะ เกาหัวเกาหัวประมาณนี้
ง่วงนอนอ่ะ โอ๊ย
แล้วก็ เอาตังค์เดินไป
ใกล้ความจริงแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้วเมื่อย
เอาตังค์นี้เนาะ
แล้วเนี่ย
เมื่อย
ไอ้น้องเอากล้องขึ้นมาตัวนึง
แกลองดูมืดไหม
กล้องเปิดกล้องขึ้นมา
ว่าเป็น10 take แน่เลย
นักแสดงพร้อม
ยังเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวบอก
ก็ไล่ดูดิลูกดูดิ ไปดูเก็บเอาให้อาจารย์
เฮ้ยน้ำตาไหลหน่อยไหม
ลูกแดงๆสายเลือดที่มันแดง
ไม่ต้องเอายังมือก็พร้อมแล้วเดี๋ยวกูหันเอายัง
นักแสดงพร้อม กล้องพร้อม
scene 10 take 3
Action
อาจารย์มันงองอไปเอางอให้ งอเอามากันแล้วยัง ไปเอามาเลยลังลูก
ยังไม่ได้เอามาเลย ไอ้กบเอาไอ้กบ
สองลังไปเลย15 บาทโล
Cut เกือบดีแล้วจริงหน่อยเดียวเอง
มีเห็บด้วย
เอายังมีเห็บจริงเนี่ย
มีเห็บ
1 นาทีอ่ะมันนาทีอ่ะเมื่อกี้
ยังอีกเหรอ
คุยกับหมา
30 วิถึงยัง scene 10 take 4
Action Cut
อันนี้ไม่มีอะไรทั้งสี่เจ็ดหัวเราะเอง
เราไม่ได้กี่จ่าย
ครับบอกว่า10 take
กูไม่อยู่เข้าท้องกูร้องแล้ว
เดี๋ยวเอาเปลือกงอยัดปากไม่ต้องห่วง
อ่ะนักแสดงพร้อม
พี่เสียงโทรศัพท์
ชินเทเลโฟนมา ชินพิวเสร็จเร็ว พร้อมยัง
เอาเลย
นักแสดงพร้อมกล้องพร้อม
เดี๋ยวพอกูรู้ตัวกูขำ
หัวหาย
โอ้ยตัวท้ายนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไป
แค่ยาวเลย1 นาที
มันไม่ได้
พอไปแล้วเหรอ
โอ้ย
นักแสดงอ่ะพร้อมยัง เฮ้ยเกือบได้เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาสูงกว่านี้หน่อยสูงกว่านี้หน่อยให้มันตกตรงกลางอ่ะ
มึงอย่าโยนเบี่ยงไปนู่นเนี่ย
กูโยนให้กูโยนให้กันนะ
ก็เสียวอ่ะ
ผมพร้อมแล้ว
นะ เอาถึงโลกพระจันทร์เลย
หนึ่งสองสาม
เรียบร้อย
ขออีกรอบนึง
เอา
อีกเอาอีก
ติดมือติดมือ
มันเจ้าของเก็บได้ของ
เอานะ
เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
กดเลย
เอาหัวจานเหรอโอ๊ย ขออีกรอบนึง ไม่เห็นกีตาร์หนู
คิมเก่งเลยอ่ะเจ้าของกีตาร์เก่งเลยอ่ะ
ไอ้คนที่ไม่ใช่เจ้าของนี่
มันเห็นหัวมันเห็นหัว
ไม่เป็นเจ้าของก็ดีแล้วดีแล้วมันจะได้รับให้ได้
จะได้ของ
เอานะ
อันหนึ่งสองสาม
จะโยนเบี่ยงไปสิ
โย